ก็เป็นการทวนข้อสอบนะครับ Operation นะครับ Management ของ หนึ่งทับหกแปด นี้นะ ก็วิธีการนะครับ ก็จะมีข้อสอบ สี่ ข้อนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งใน สี่ ข้อนะครับ ก็ถือเป็นข้อง่ายทุกคนต้องทำได้นะครับ เรื่องแรกเรื่องนี้นะครับ เปรียบเทียบระหว่างอัตราประโยชน์กับอัตราประสิทธิภาพนะครับ อัตราประโยชน์เท่ากับผลผลิตหารด้วยกำลังการผลิตนะครับ อัตราประสิทธิภาพเท่ากับกำลังการผลิตนะครับ หารด้วยการผลิตที่วางแผนไว้แล้วก็คูณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น อันดับแรกก่อนอัตราประโยชน์นะครับ ผลผลิตนะครับ มาจากไหนเอ่ย เรามีวันทำงานกี่วันครับ ห้าวัน วันละสองกะ กะละแปดชั่วโมงถูกไหม เพื่อหากำลังการผลิตก่อน วันหนึ่งมีกี่สามกี่ผลิต สามสายการผลิต ชั่วโมงนึงผลิตได้กี่ชิ้น สองร้อยชิ้น แล้วก็หารอะไรครับ สิ่งที่เราเคย กำลังการผลิตที่เราเคยผลิตได้ในสัปดาห์ที่แล้วถูกไหม เราเอาตัวเลขจริงมา อ่า เคยผลิตได้นะครับ กำลังการผลิตเต็มแม็กเลยเท่านี้ ก็ได้เท่ากับ อ่า โจทย์ให้มา สี่หมื่นเก้าพัน สัปดาห์ที่แล้วผลิตได้ สี่หมื่นเก้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้น อัตราประโยชน์เลยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเก้าห้า นะครับ หรือว่าปัดประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หรือ ศูนย์จุดเก้าแปด อัตราประสิทธิภาพเท่ากับกำลังการผลิตนะครับ เราก็ได้มาแล้วเป็นไงครับ อัตราการผลิต ที่มันผลิตจริงๆ คือเราผลิตอยู่เท่าไหร่ เคยผลิตได้มา กำลังเราเต็มที่ประมาณนี้นะครับ แต่ที่วางแผนไว้วางแผนจาก อาจจะวางแผนจากการพยากรณ์ต่างๆนะครับ หรือว่าวางแผนจาก เอ่อ ไอ้เครื่องจักรว่ามันให้มาเท่านี้นะ ควรที่จะผลิตได้เท่าไหร่ครับ ตั้งเป้าไว้ ห้าหมื่น แต่มันไม่ได้ถูกไหม ก็เลยเป็นเท่าไหร่ครับ คูณร้อยแล้วก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ คิดคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ข้อหนึ่งนะครับ หรือว่าข้อง่ายนะครับของ ข้อสอบกลางภาคนี้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นเรื่องการพยากรณ์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปเรียนในรายวิชาการพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็มาดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการพยากรณ์ของเราเนี่ยนะครับ เป็นมากน้อยตรงกับ ค่าจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดูว่าโจทย์มาให้ถัวเฉลี่ยเคลื่อนที่นะครับ สามเดือนเราก็ต้องหา สามเดือนย้อนหลังนะครับ เพราะฉะนั้นอันแรกนี้จะมาจากเดือนที่หนึ่งบวกเดือนที่สองบวกเดือนที่สามนะครับ แล้วก็หารสาม เพราะว่าย้อนหลังสามเดือนนะ ก็มาจากห้าสิบบวกเลยครับ หกสิบ บวกเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็หาร สาม ก็จะเท่ากับ หกสิบ นะครับ อ่า ต่อไปก็อะไรครับ ไล่ลงมาเป็น หกสิบ บวก เจ็ดสิบ บวก เก้าสิบ แล้วก็หาร สาม นะ อันนี้ก็ได้ เจ็ดสิบสามจุดสามสาม อ่ะลองกดดูนะ อันสุดท้ายนะครับ ไปคิดเอาเองนะ ก็มาจากอะไรครับ เจ็ดสิบ บวก เก้าสิบ บวก หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ ก็จะได้เป็น เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก เพราะฉะนั้นจะได้ค่าจริงกับค่าพยากรณ์แล้วเห็นไหม แล้วทีนี้เขาหา เอ็ม เอ ดี เอ็ม เอ ดี คืออะไรครับ สูตร สูตรมันคืออะไรครับ สูตร เอ็ม เอ ดี นะ เท่ากับอะไรครับ sum ของ absolute เลยเอ่ย ค่าพยากรณ์ลบค่าจริง หรือค่าจริงลบค่าพยากรณ์ก็ได้นะครับ เอาเป็นอ่าเป็นค่าพยากรณ์ลบค่าจริงแล้วกันนะครับ ถ้าเอาเหมือนในชิ้นนะ ช่วงเวลาที่ t ลบอะไรครับ เอ ที คือ actual คือของจริงนะ ลบค่าจริงนะครับ แล้วหาร n นะครับ n นี่คือช่วงเวลาที่เราพยากรณ์นะ เราพยากรณ์เดือนที่สี่ถึงเดือน เดือนสี่ถึงเดือนหกนะครับ เพราะฉะนั้น n เท่ากับสามนะ ถ้าพยากรณ์เดือนที่ห้าถึงเดือนที่สิบก็นับเอาหกช่วงอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นยอดขายเนี่ยเป็น เอ ที พยากรณ์เป็น เอฟ ที เพราะฉะนั้นอันแรกเป็นอะไรครับ absolute ของ เอฟ ที ก็คือหกสิบ ในช่วงเวลาที่สี่ลบอะไรครับ เก้าสิบ หาร n คือหารอะไร หารสาม ก็เลยออกมาเป็นสิบ เห็นไหม ง่ายไหม ง่าย อ่ะ ต่อไปเป็นอะไรครับ ค่าพยากรณ์ก่อน เจ็ดสิบสามจุดสามสาม ลบหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ absolute หารสาม เท่ากับ สิบสามจุดแปดเก้า อ่า absolute คืออะไรครับตัวนี้ขยายความนิดนึง absolute คือตัวอย่างเงี้ยนะครับ คือไม่ว่าจะออกมาติดลบหรือยังไงก็แล้วแต่ หรือเป็นบวก เราจะเอาเฉพาะแค่ค่าบวกของมันออกมานะครับ เห็นไหม อันนี้มันอาจจะออกมาเป็นอะไรครับ ติดลบนะ ติดลบเพราะมันอะไรครับ หนึ่งร้อยสิบห้า มากกว่า เจ็ดสิบสามจุดสามสาม เราก็เอาใช้เฉพาะค่าบวกเท่านั้นนะครับ เพราะมันเป็นค่า absolute นะครับ อ่ะ ต่อไปเป็นอะไรครับ เก้าสิบเอ็ดจุดหกหก ลบ หนึ่งร้อยสามสิบ อันนี้ก็เป็นไงครับ ติดลบเหมือนกัน แต่เราเอาเฉพาะค่า absolute เลย เอาเป็นเอาเฉพาะค่าบวกมาได้เท่าไหร่ครับ สิบสองจุดเจ็ดแปด อ่า ลองดูนะ ลองพยากรณ์ ไอ้ลองลองคำนวณดูนะ เพราะฉะนั้น เอ็ม เอ ดี รวมคืออะไรครับ เอ็ม เอ ดี รวมคือเอา สิบ บวก สิบสามจุดแปดเก้า บวก สิบสองจุดเจ็ดแปด จะได้ประมาณ สามสิบหกจุดหกเจ็ด นี่คือ เอ็ม เอ ดี นะครับ ตอบแล้ว อ่า ต่อไปนะครับเป็น เอ็ม เอส อี เอ็ม เอ ส อี สูตรจะคล้ายๆกันนะครับ เป็น summation ของ เอฟ ที ลบ เอ ที อันนี้ติดลบติดบวกไม่เป็นไร เพราะมันยกกำลังสองออกมาต้องเป็นบวกทั้งคู่อยู่แล้ว หาร n เหมือนกัน เห็นไหม ต่างกันอยู่นิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นหกสิบลบเก้าสิบกำลังสองแล้วหารสามอ่านี่ได้สามร้อยต่อไปเป็นอะไรครับเจ็ดสิบสามจุดสามสามลบร้อยสิบห้ากำลังสองหารสามอ่าโดยประมาณนะอ่ะช่องนี้เราไปกดเองนะเอาอะไรลบอะไรยกกำลังอะไรแล้วก็หารอะไรนะอันนี้ได้สี่แปดแปดจุดเก้านะครับลองทำเองนะตรงนี้ลองทำเองนะกดดูได้เท่ากันหรือเปล่าฉะนั้น เอ็ม เอส อี คือเอาสามตัวนี้มารวมกันเหมือนกันสามร้อยบวกสามห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปดบวกสี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบแปดจุดเก้าก็จะได้ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ด อ่าอันนี้ก็เป็นโจทย์อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นถือว่าเป็นข้อง่ายนะข้อสองนะครับนี้นะครับก็จะเป็นอีกเรื่องถือว่าเป็นเรื่องยากนะครับก็แต่ก็ใช้ได้หลายๆวิชานะครับก็เป็นการหาความสัมพันธ์กันนะครับระหว่างสอง สอง สองเรื่องนะครับเช่นโจทย์ก็บอกว่ามียอดขายน้ำมันพืชนะครับกับตัวยอดขายน้ำตาลซึ่งมันจะอาจจะแปรผันตรงกันในทิศทางเป็นบวกหรือเป็นลบก็ได้นะครับเช่นน้ำมันพืชสามสิบขวดจะขายน้ำตาลได้ห้ากิโลนะครับน้ำมันพืชห้าสิบขวดขายน้ำตาลได้แปดกิโลโจทย์ถามว่าถ้าขายน้ำตาลยี่สิบกิโลจะได้อะไรครับจะได้น้ำมันพืชกี่ขวดเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราอยากรู้อะไรนะครับให้เป็นอะไรครับให้ตัวนั้นเป็น y อีกตัวหนึ่งจะเป็น x ทันทีเห็นไหมเราอยากรู้ตัวนี้น้ำตาลตัวนี้เพราะฉะนั้นสร้างตารางที่เราทำกันนะครับมีตาราง x ตารางอะไรอีก y อ่าตาราง x คูณ y ตาราง x กำลังสองอ่าแล้วก็ลองลงมาเลย x มีอะไรบ้างนะครับห้า แปด สิบสอง สิบห้า สิบแปด y ล่ะ y สามสิบ ห้าสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ ร้อยยี่สิบทำไปเพื่อไปหาเลยครับ sum x sum y ถูกไหมอ่าตัวแรกก่อน sum x ได้เท่าไหร่ sum x รวมกันก็ทั้งหมดได้ห้าสิบแปด sum y ได้เท่าไหร่ครับ sum sum คือผลรวมนะสามสิบบวกห้าสิบบวกแปดสิบห้าบวกเก้าสิบบวกร้อยยี่สิบได้สามเจ็ดห้า x คูณ y เอา x คูณกับ y เห็นไหมได้อะไรครับได้ร้อยห้าสิบได้สี่ร้อยเพื่อไปแทนสูตร a สูตร b นะนี่ได้พันยี่สิบหนึ่งสามห้าศูนย์นะ รวมกัน sum x y มีค่าเท่าไหร่ครับ ห้าพันแปดสิบ ห้าพันแปดสิบ โอเค ต่อไป x กำลังสองนะครับ ก็คือเอาตัว x ตัวนี้กำลังสองนะครับ ตัวแรกก็คือห้ากำลังสองได้ ยี่สิบห้า แปดกำลังสองได้หกสิบสี่ สิบสอง สิบสอง ร้อยสี่สิบสี่ สิบห้า สิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า อันนี้สาม สอง สี่ เพราะฉะนั้น sum x กำลังสองได้เท่าไหร่ครับ เจ็ด แปด สอง อ่า ได้แล้ว เห็นไหม เพื่อไปแทนอะไรครับ ไปแทนสูตรนะ จากสูตรอะไรครับ สูตรหลักใหญ่ๆเลยที่เราต้องการหาเนี่ย เราติดไว้นี่เลย y เท่ากับ b x บวก a แต่อะไรครับ x เราอยากรู้ก็คือ x ยี่สิบกิโลเนี่ย จะได้ y เท่าไหร่นะครับ เราต้องหา b กับ a สองตัวนี้ก่อน สูตร b นะครับ ว่าอะไรครับ n คูณกับ summation x กับ y นะครับ ลบด้วย sum x คูณกับ sum y อ่าเดี๋ยวเรียกนิดนึงนะครับ จะได้ไม่งงอ่ะ หาร หารอะไรครับ n คูณกับ sum x กำลังสอง ลบ ไม่เหมือนกันนะ sum x ทั้งหมดกำลังสองอ่า สูตรมีแล้วข้างล่างเห็นไหมครับ n คือกี่ช่วง n คือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า n เท่ากับห้านะครับ อ่า อันแรก ห้า คูณ sum x y sum x y อยู่ไหน อยู่นี่คือ ห้าพันแปดสิบ เห็นไหม คูณ ห้าพันแปดสิบ ลบ sum x คูณ sum y นะครับ sum x คือ ห้าสิบแปด sum y คือ สามเจ็ดห้า ส่วนอะไรครับ n คูณ sum x กำลังสอง เจ็ดแปดสอง เห็นไหม ลบ sum x ทั้งหมดกำลังสองก็คือ ห้าสิบแปด กำลังสอง อันนี้ฝึกกดเครื่องคิดเลขนะ ออกมาได้ b เท่ากับ หกจุดหกเก้า นะครับ สูตร b แล้วนะ ต่อไปสูตร a นะครับ สูตร a มาจากไหน สูตร a มาจาก y bar ลบอะไรครับ b x bar เห็นไหม y bar คือ แต่ออกมาให้ดูก็ได้ y bar คืออะไรครับ y bar คือ sum y หาร n นะครับ ลบด้วย b คูณด้วยอะไรครับ sum x หาร n นั่นเองนะครับ sum x เฉยๆอ่าตัวนี้หายไปไม่มีอ่าโอเค เพราะฉะนั้นแทนค่านะครับ ได้เท่าไหร่ครับ y คือ sum y คือสามเจ็ดห้า หารห้าลบด้วย b b เรามีอยู่แล้วคืออะไรครับ หกจุดหกเก้า คูณอะไรครับ x bar คือ sum x ก็คือห้าสิบแปดส่วน n ถูกไหม อ่า ออกมาติดลบติดบวกไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ได้หมดนะ ได้อะไรครับ ลบสองจุดสี่เก้าเห็นไหม แล้วไงต่อครับ จากสมการตัวบนตัวนี้เลย ตัวหลักเลย จากอะไรครับ y เท่ากับ b x บวก a เห็นไหม y เท่ากับ b หกจุด b หกจุดหกเก้า x คือโจทย์ต้องการหาว่าถ้า ยี่สิบ โลจะเป็นเท่าไหร่ก็ใส่ ยี่สิบ เข้าไปนะครับ บวกด้วยลบ สองจุดสี่เก้า อ่า เราก็จะได้ y มาเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เป็นขวด ไม่ว่าจะออกมาจุดหนึ่งจุดสองจุดสามปัดขึ้นให้หมดนะ ได้ตอนนั้นได้ร้อยสามสิบสอง ขวดเห็นไหม เราก็เอา y ไอ b ตรงนี้เห็นไหม มาลงนี่เห็นว่าเอา a มาลงตรงนี้ เนี่ยจากสูตรมันเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น x นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกข้อหนึ่งที่เป็นข้อง่ายแล้วกันนะครับ ให้ทำดูว่าโอเค มีการพยากรณ์มีอะไรนะครับ จะได้จบง่ายๆนะครับ โอเค เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับตัวที่ พี ซี พี เอ็ม หาเส้นวิกฤตนะครับ ว่าจะมีการทำโครงการต่างๆ จะมี การตัว ทำว่าจะต้องมีกิจกรรมอะไรก่อนอะไรหลัง เพราะฉะนั้นในกิจกรรมก่อนกิจกรรมหลัง เราก็ต้องดูก่อนว่าในแต่ละกิจกรรม มันทำใช้เวลาเท่าไหร่และมีตัวต่อเป็นไงบ้าง อันดับแรกคือเขาให้หาอะไรครับ ให้หาผังก่อนก็คือว่าลูกกลมๆที่เราเรียนกันนั่นแหละครับนะครับ แล้วก็หาเส้นทางวิกฤตว่าเป็นกี่วันเห็นไหมหน่วยเป็นวันแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นก่อนก็เป็นอะไรครับเป็น A A มีใครมาต่อนะ ไม่มีนะ B B ต้องผ่านอะไร B ต้องผ่าน A อ่ะ ว่าไปก่อน อ่า C C ต้องผ่านเลยครับ C ต้องผ่าน B ต่อไป D D ก็ต้องผ่าน B อ่ะเดี๋ยวค่อยมาใส่วันนะ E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  อ่ะ E E ต้องผ่านสามตัวผ่านทั้ง A ผ่านทั้ง B ผ่านทั้ง D อ่ะ ต่อไป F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  ต้องผ่านอะไรบ้าง F F ต้องผ่านทั้ง C ผ่านทั้ง D แล้วผ่านทั้ง E อ่ะ G G ต้องผ่าน F ตัวเดียวอ่ะโอเค ง่ายหน่อย A ไป E A ใช้กี่วัน A ใช้ ห้าวัน A มา B A ก็ใช้ห้าวัน ต่อไป B B ไป C ไป E D ไป B ไป C C B ต้องใช้กี่วัน B ต้องใช้ สี่ B ก็ต้องใช้สี่ และ B ไป E B ก็ต้องทำกี่วันเสร็จ ตัวมันทำแค่สี่วันเห็นไหมครับ ดูแค่นี้ อ่า ต่อไป D dog D dog ทำกี่วัน อ่ะ C ก่อนลืม C C ไป F C ไป F C ใช้เวลาทำกี่วัน สี่วัน เพราะฉะนั้น D ไป E D ไป E D ทำงานกี่วัน ห้า D ไป F D ทำงานกี่วัน ห้าวัน F ไป G F ทำงานกี่วัน อ่ะ ลืม E ลืม E E E ทำกี่วัน E หก F ไป G F ไป G F ใช้กี่วัน ห้าวัน G มันทำกี่วัน สี่วัน เพราะฉะนั้นมีเส้นกี่เส้นครับเนี่ย เส้นทางที่จะวิ่งไปจนจบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีอยู่ห้า โอเค เส้นแรกเหลืองนี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็มานี่ คืออะไรครับ A E F G ก็ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ เขียนให้ดูตัวแรกตัวเดียวนะ ห้าบวกหก บวกห้าบวกเก้า เอ้ย บวกสี่ เป็น ใช้เวลา ยี่สิบ วันนะครับ เส้นที่สอง เขียวอ่อน แล้วก็จบเหมือนกัน A B E F G ใช้เวลากี่วันครับ ห้าบวก ห้าบวกสี่บวกหกบวกห้า บวกสี่ถูกปะ เท่ากับยี่สิบสี่วันอ่าดูตามเส้นนะบวกตามเส้นนะอ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวนะช้าๆนะเส้นสีฟ้านะครับ A ไป B B ไป E A ไป B B ไป D A B D E F G อ่า A B D E F G ห้าวัน บวก สี่บวกห้าบวกหกบวกห้าบวก สี่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบเก้าวัน อ่ะ อีกเส้นหนึ่งดูสี ม่วงเข้มนี้ A ไป B ไป D ไป F ไป G อ่า A B D F G ห้าบวกสี่ บวก ห้าบวกห้าบวกสี่ เท่ากับยี่สิบสามวันทำเพื่อหาวันที่นานที่สุดนะครับเส้นสุดท้าย สี ดำเลยแล้วกัน A ไป B A ไป B ไป C ไป F ไป G อ่า ได้เลยครับ ห้า A B C F G เลยอ่ะ ห้าบวก สี่บวกสี่บวกห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสองเพราะฉะนั้นเส้นที่มากที่สุดคือเส้นนี้ อ่าแล้วก็ สรุป เส้นทาง วิกฤต คือเส้นที่นานที่สุดนะคืออะไรครับ A B D E F G เท่ากับยี่สิบเก้าวันเพราะฉะนั้นโครงการนี้จะจบกี่วันครับ ยี่สิบเก้าวันนะยังไงก็ต้องยี่สิบเก้าวันอันนี้ก็จบนะครับถือว่าเป็นการทบทวน หนึ่งทับหกแปด ให้นะครับกลางภาคขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบนะครับขอบคุณครับ